สวัสดีค่ะพาพี่น้องมาเก็บสตรอเบอรี่เด้อจ้ะ มันสุกคักแล้วค่ะ สตรอเบอรี่ เก็บให้เด็กน้อยกินจ้ะฝนกระตกห้ามบัดที่นี่ เก็บไปค่ะเพราะเจ้าของสิบ่ได้อยู่นะคะ กะ บ่ได้อยู่กะบ่มีไผเก็บนะคะเนาะ เลยเก็บไปก่อนจ้ะ ฝนตกพี่น้องเอ้ย แข่งฝนได้อนี่จ้ะ อืมสวยงามคัก แข่งฝนเก็บสตรอเบอรี่ ไปกินกับแพนเค้กเฮาจ้ะ คนไม่อยู่ไผสิมาเก็บให้เนาะนี่เนาะพี่น้องเอ้ย คนจะไปเที่ยว จะไปเดนมาร์กจ้ะ อืมอืมเปียกแล้วพี่น้องเอ้ย เปียกหมดแล้วจ้ะ อุ๊บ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  ปลูกไว้ก็พอได้เก็บกินอยู่จ้ะ เดี๋ยวเรากลับมากะราสเบอร์รี่เราก็สุกเนาะ จ้ะ หม้องนี้ก็ปลูกไว้สามปีแล้วจ้ะ สามปีแล้ว ดกอยู่ค่ะพี่น้องข้างในพุ่นค่ะ โอ้ยฝนตกฝนตกฝนตก เก็บสตรอเบอรี่แข่งฝน มันจ้ะ ตรงไหนอีก เบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ย กล้องกับมือกับบ่ไปนำกันจ้ะ กงโกะกงโกยอยู่จั่งซี้ล่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิมาเก็บอีกรอบหนึ่งค่ะ ก่อนจะเดินทางไป นอนบ้านลูกชาย แล้วก็จะพ่อใหญ่จะไปหาหมออีก นะจ๊ะมื้อหนึ่ง วันพฤหัสแล้วก็สิเดินไปขับรถไปออสโล ขับรถไปออสโลแล้วก็ไปขึ้นเรือจ้ะ ขึ้นเรือข้ามฟากไปเดนมาร์กกันจ้า ไป หมดแล้วค่ะพี่น้องหมดแล้วล่ะ นี่จ้ะได้มาเนาะ เข้าบ้านแล้วจ้า คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้จ้าพามาเก็บสตรอเบอรี่ ปลูกเองนะคะเนาะ ไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะย่างขึ้นมาเห็นเห็ดทีมหอตะกร้าเห็ด มังเคงมาหนึ่ง ถ้าบ่ล่วงก็ว่ามันตีค่ะ เอ้ย เก็บเห็ดตะกร้าไม่ร่วงก็บ่แม่นตีเก็บ หุ่นทั้งนอนก็มีจ้ะ ค่อยไม่โกหกเจ้าดอก
เก็บโลด
แต่อะไรมากัดมันก็
เก็บโลดเก็บโลด
อะไรมากัดมันร่วงก็บ่รู้ เอ้ย เอ้ยพี่น้องเอ้ยอือ ฮะ ดอกน้อยๆก็ เอาไว้ให้คนอื่นเข้ามาเก็บ ตามตูด
เอ๊ะตรงนี้มันก็มีต้นทำไมไม่มีลูกวะ
มันยังไม่ออกมันออกข้างทางเล็กหน่อยมาเห็ดบานโรงเรียนมันพากันมาเห็ดจ้ะ
มันยังไม่ออกเหรอ เห็ดก็จะเอาไอ้ที่เขาจะเอาเอาเข้าไป
เดี๋ยวไป ไปนั่งชมวิวทิวทัศน์ก่อนเจอแล้วจ้าเห็ด จุดนี้จุดนี้ เหนื่อยเนาะ มันขึ้นมาสูงเกิน เจอเหรอ <laughs> เรียกหามันเหรอ เรียกหาเห็ดมาเหรอ เฮ้ยเป็นดอกใหญ่แล้วป้าก้อยตรงนี้ เห็ดอะไรเนี่ย แล้วเจออีกแล้ว ที่จริงก็เจอเยอะอยู่แต่ว่าดอกมันเล็ก เลยไม่ได้ถ่าย นี่ค่ะ นู่นค่ะไปมาแล้วค่ะพี่น้อง อุ้ยขา สวยๆยาวๆ อุ้ย ขานางสวยๆขาวสลวยคือคนเก็บแล้ว อ่า หนังไก่มาอีกแล้ว เหมือนกัน ดอกสวยๆนี่ ถอดถุงมือออกแล้วจ้า หนูก็เก็บอยู่นี่ไง เก็บใส่อันนี้เลยป้า เก็บใส่ถุงเลยจ้า อุ้ยสวย ดอกสวยๆแล้วพี่น้องเอ๋ย เป็นลายดอกบอ จ้ะนี่ไง โอ้ตายตายตาย เสียงก็ผู้เฒ่านี่จ้ะพี่น้อง
โอ้อารมณ์เสีย
อะไรอ่ะ เสียงก็ผู้เฒ่าเว่าอิหยังดอกจ้ะ โอ้ย นั่น โอ้อีหลีตัวละเสียงมาจ้ะพี่น้อง
ไม่ขึ้นไปข้างบนกระเตย
<laughs> ไม่ไปหรอกจ้ะ นะเสียงมาเฮา มาเห่าแล้ว อย่าเห่าฉันนะ ฉันเห่าคืนนะ ตัดเป็นโลด ตัดเป็นโลด แต่ตัดไปใส่ก็ตัดไปเลย เห็ดมันออกมาแล้วมันแห้งจ้ะ พอมันโดนน้ำมันก็ เป็นเชื้อรา เห็ดออกมาย่อมมาแย้มจ้ะ ก้อยแกเจอเห็ดขาลายค่ะ คิดว่า นี่ก็มาเจอเห็ดมันปูเหมือนกัน โอ้ยแห้งแล้วพี่น้องเอ๋ยเป็นเชื้อรา เดี๋ยวตัดขาเด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวรอบหน้าจะเอาอันนี้มาด้วยค่ะ เอาโกโปร แบบติดหน้าอกมาดีกว่าเนาะ เพราะว่ามันจะได้ ตัดขาไปเลยจ้ะ อันนี้มันบ่ได้ตัดขา เห็ดเท่ากับสิบ่งามเนาะ ฝนแห้งตกจ้ะ ก็ ก้าน้อยตีก็จะเต็มแล้ว ระวังนะป้า ระวังลื่นเด้อ โอ้ย จ้ะ โอ้โห ดอกใหญ่ๆเลยจ้ะ อือหือ นู่นนู่นนู่น ดอกใหญ่ๆดอกตะมุตะมิก็มา อืมเห็นไหมตะมุตะมิข้างในเก็บไว้ เผื่อใครมาทีหลังเขาจะได้เก็บไป เอาจ้ะ โอ้โหลายอยู่เด้นี่ ลายอยู่เด้นี่พี่น้อง อืม จะดึงไม้ใส่หนาเห็ดจ้ะ ชุบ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  อือหือ อือหือ โอ้ยโอ้ยใบไม้ใบไม้ใบไม้โทษขอโทษขออภัยพี่น้องจ้ะเยอะบอหัวส้มเยอะบอโอ้โหมานหัวส้มเนาะทางพุ่นทางนี้ก็มานไอ้เหลืองจ้าโอ้ยพี่น้องเอ้ยอืมนั่นอึ๊บอึ๊บอึ๊บเดี๋ยวต้องเอาหาอะไรมาปิดแล้วนี่ค่ะไปหาอะไรมาเปลี่ยนแล้วค่ะเพราะว่าเป็นกระป๋องน้อยตั๊กแตนก่อนเด้อจ้ะอ่อนๆเลยมันขึ้นใหม่นะนี่ป้า
อืมแตกใหม่เนาะงามอ่ะ
มันแตกใหม่จ้ะเพราะตอนนั้นมันบานมันสุกเอ้ยมันออกดอกไปแล้ว
แล้วกินเหมือนกระถินนะนะ
จ้าค่อยก็จะไปกินกับส้มตำค่อยล่ะจ้ะมันกำลังแตกยอดใหม่มันแตกเหมือน
โอ้ยตัวนี้เป็นปั้นเลย
ขึ้นใหม่แล้วค่ะเก็บ
โอ้แต่มันยังไม่สุกว่ะ
มันยังไม่สุกดีเนาะ
เออ
ถ้ามันสุกดีมันมันจะได้ตักได้เยอะ
เก็บไปไอ้นี่
จะเอาไปแค่กำเดียวนะคะไปกินกับส้มตำมันมันเนาะมันมันเหมือนกับอ่ากระถินได้จ้ะผักกระถินพี่น้องคนไทยในตอนนี้จะเอิ้นผักจ้าตั๊กแตนค่ะเพราะว่าทรงเพิ่นน่ะลักษณะใบลักษณะทรงเพิ่นจะคือตั๊กแตนจ้ะเลยพากันตั้งชื่อยาตั๊กแตนหุ่นข้างในให้งามจ้ะมันมาแล้วจ้ะมันมาเก็บข้างเทิงแล้วจ้ะยินเสียงแมงผูแมงวันแมงผูจะไม่ใช่แมงวันคิดฮอดบ้านเฮาเนาะเนี่ยจ้ะเวลาเจอผักอะไรที่กินแล้วมันคล้ายๆผักบ้านเจ้าของกะคิดฮอดบ้านเฮาเนาะพูดแล้วจ้ะบ่ได้กลับง่ายเด้อจ้ะตีปีนี้ก็บ่จะสิได้กลับยามใดเก็บผักป่าเมืองนอกกินไปก่อนแล้วค่อยไปกินผักป่าบ้านเฮาจ้า อันดอกมันสีเหลืองๆเด้อจ้ะดอกก็กินได้เด้อค่ะ ดอกเอาไปทอดอันมันคือสโหน่ไหมจ้ะมันดอกสโหน่เอาไปทอดใส่ไข่ เฮ็ดขนมขนมก็ได้จ้ะ ไปะพอแล้วจ้ะพี่น้อง พอแล้วพอแล้วพอแล้ว จ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเราเนินจ้ะถ้าก็ออกจากป่ามาแล้วเนาะค่ะเนาะก่อนหน้านี้ไปกินกาแฟบานปะก้อยจ้ะ เนี่ยค่ะเฮ็ดที่ตีได้มากมื้อนี้เนาะจ้ะ ได้หลายอยู่เด้คุณนะคะ ปะก้อยก็เก็บให้นำจ้ะมื้อนี้ นะคะเพิ่นก็เก็บเอาของเพิ่นจักหน่อยเนาะค่ะเราอยู่คนเดียวเราก็เลยบ่เอามาหลายเนาะ ก็เลยให้ตีมาจ้ะ เห็ดกำลังออกจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้เห็ดกำลังออกแต่ในป่านะจ้ะก็ยังบ่ได้ออก คักเด้อค่ะกำลังตะมุตะมิจ้ะแต่มันจะออกช่วงขนุนก่อนเนาะ วันนี้ก็ได้โอกาสมานั่งตัดขานะคะ เพราะว่าอั่นพ่อใหญ่พาเด็กน้อยไป อันขึ้นรถเมล์จ้ะไปให้เด็กน้อยเรียนรู้เนาะค่ะการ อ่าไปเองมาเองได้เนาะค่ะเพื่อมื้อนึงข้างหน้าเพิ่นสิต้องเดินทางคนเดียวจั่งซี้นะคะก็ สอนให้เพิ่นไปมาเองสิค่ะให้เพิ่นบ่ย้านนะคะ ก็ผู้ใหญ่ก็ขับรถนำก้นนะจ๊ะขับรถนำก้นรถไอ้เมล์เพิ่นนะคะ ตอนขากลับก็รับลูกกลับมาสิเนาะ แต่ตอนไปนะคะให้เด็กน้อยขึ้นรถเมล์ไปก็มีลูกหมู่นะจ๊ะลูกหมู่ แล้วก็โอกุดเอามันโดดจ้ะ ไปสองคนเนาะเอ้ยไปสามคนเนาะพ่อใหญ่ก็จะตามเด็กน้อยไปนำก้น นะคะ เพื่อมื้อนึงเพิ่นอยากไปหาอ้ายเพิ่นเนาะจ้ะอยู่ทอนแฮมเนาะค่ะเพิ่นก็สิได้ไปเองมาเองได้จังซี้นะคะโดยที่แบบ บ่ต้องมาให้พ่อแม่พาไปจังซี้นะคะ เพื่อมื้อนึงเพิ่นอยากไปหาอ้ายไปนอนนำอ้ายจักคืนสองคืนจังซี้เนาะ วันหยุดเพิ่นจังซี้ค่ะ พ่อใหญ่ก็เลยพาเพิ่นไปค่ะนั่งรถเมล์แล้วก็นั่งรถเมล์แล้วก็สิพาเลาไปอั่นนั่งรถไฟจ้ะ ก็สิไปรับเอาเนาะ ไปรับเอาสถานีรถไฟแหมจ้ะ ถ้าแม่นตีไปนำก็ตีก็สิไป ไปถ่ายอันไว้อยู่จ้ะ บ่ได้ไปนำเพิ่นตีเข้าป่าเนาะจ้ะกลับมาแล้วพ่อใหญ่ รถบ่อยู่แล้วเอ้าไปไสโทรหาฉันพาลูกมาอั่น นั่งรถเมล์ว่าซั่นว่าแล้วก็สิไปต่อรถไฟว่าซั่นว่า ให้เพิ่นแบบเรียนรู้นะคะให้เพิ่นบ่ย้านเนาะให้ไปไสมาไสเองว่าซั่น เออก็ ความคิดดีติว่า เดี๋ยวอันนี้ตีสิไปเก็บผักชีลาวเนาะจ้ะเอามาแกงนะคะแล้วก็เห็ดก็สิผัดเนาะ อันนี้ ก็สิไปแกงจ้ะกับเห็ดที่เราเก็บมาเมื่อวานค่ะแกงแต่เพิ่นนี่แหละค่ะตีได้เห็ดอันนี้มานำจ้ะ เดี๋ยวรอบหน้าติสิเอาอันกล่องติดหน้าอกไปค่ะเพราะว่า อันรอบนี้ไปเราบ่ได้เอาไปบัดที่นี่ มันอันนี้ค่ะพี่น้อง มันบ่ได้ทำความสะอาดจากป่านะคะใจอยากทำความสะอาดจากป่ามาดีกว่าเพราะว่ามันสิมัน มันอันบ่ได้ทำความสะอาดแล้วที่นี่มัน เศษดินเศษหยังมันก็ลง ใส่กันนะคะมันก็เฮ็ดปัดยากทำความสะอาดยากจ้ะ เฮ็ดช่วงแรกๆก็สิเก็บไว้กินเองเนาะจ้ะยังบ่ได้รับออเดอร์เนาะค่ะเพราะว่ามันยังน้อยอยู่แล้วก็ เห็ดมันใหม่ๆอยู่จั่งซี้นะคะ ก็เลยว่าเดี๋ยวเอาไว้กินเองเนาะ เดี๋ยวสักพักพู้นล่ะค่ะเดือนหน้าค่อยเก็บขายค่ะมีออเดอร์เก็บให้ออเดอร์เขาเจ้าจ้ะ ตอนนี้เราเก็บไว้กินเอง เก็บไว้ให้ พี่น้องกินจ้ะ เก็บให้ญาติพี่น้องเฮาค่ะคนเฮารู้จัก เพราะช่วงนี้เป็นเห็ดแซ่บ ฝรั่งเขาเจ้ามักกินนะคะเห็ดในไซส์เล็กๆไซส์กรอบๆแบบนี้แหละจ้ะ ถ้ามันใหญ่แล้วฝนตกใส่มันก็อมน้ำนะจ๊ะมันเฮ็ดกับข้าวบ่แซ่บมันเฮ็ดกับข้าวแล้วมันสิเป็นแบบแหลวๆเป็นบ่แข็งบ่กรอบนะคะ จั่งซี้กำลังแซ่บ ไปเดี๋ยวอันตีพาพี่น้องเฮ็ดกับข้าวเนาะจ้ะเนาะตอนนี้ก็อันเดี๋ยวอันนี้ก่อนค่ะ ตัดขาแล้วก็สิไปเก็บผัก ผักติ้วแล้วผักอัน ผักชีลาวจ้ะโอเคค่ะเดี๋ยวตีขอตัดขาก่อนเด้อจ้ะ นี่เห็นบ่ เดี๋ยวสิ พาพี่น้องเฮ็ดกับข้าวนำจ้ะ จ้าพี่น้องเขาจะมาแกงเห็ดเนาะแต่ว่าตีจะมาเก็บผักก่อน เก็บผักไปใส่แกงเห็ดเฮาก่อนจ้ะ ผักอีตู ใส่พอหอมๆจ้ะ มีอยู่แค่นี้แหละค่ะผักอีตูติ ปีนี้บ่ ปลูกผักอีตูไม่ได้ผลผลิตดีปานใดจ้ะ นึกว่าสิบ่รอดพี่น้องเอ้ย ใส่พอให้มันหอมจ้ะไปแกงเห็ดเตา อืมแมงภู ตัวบักง่ายหนึ่งจ้ะ ตรงนี้ให้งามจ้ะพี่น้อง อาดอันนี้ เขาคนมาปลูกมันก็สิ งามจ้ะ ที่จะอันนั้น เพิ่นออกดอกนะคะที่จะถอนดอกเพิ่นทิ่มเด้ค่ะ ถอนดอกเพิ่นทิ่ม เพื่อให้มันขึ้นใบใหม่นี่แหละ ผักติ้วฝรั่ง จะมีความเปรี้ยว ไปแกงไปกินก่อนจ้ะ ผักอีตู่เราก็ได้มาแล้ว ผักติ้วเราก็ได้แล้วจ้ะ ปะพอแล้วค่ะ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว จ้ะ ไปเก็บข้าวกันจ้า จ้าหลังจากที่ไปเก็บผักมาเนาะค่ะ ตีพาพี่น้องมาแกงเห็ดเนาะ เป็นเห็ดผึ้งเห็ดรวมจ้ะ ค่ะในหม้อนี้นะคะ ตีก็ได้ใส่ตะไคร้ พริก หอมแดงเนาะค่ะ ใส่เกลือน้อยนึงค่ะโขลกเรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะ แล้วเราจะมาปรุงกันก่อนค่ะ ตีก็ใส่ผงยายชู ผงนัวของเราเนาะค่ะลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยสิ่งนี้ขาดบ่ได้เด้อจ้ะ บ้านใดก็ต้องมีเนาะค่ะ คนอีสานบ้านใดก็ต้องใส่จ้ะ ปลาร้านัวๆลงไปค่ะ ตามชอบคือกันจ้ะ ค่ะหลังจากที่ปรุงเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ชิมรสชาติที่เราต้องการเรียบร้อยเนาะจ้ะ เราก็จะมาเติมบวบลงไปเนาะค่ะ เป็นบวบหวานเนาะค่ะ หรือว่าซุกินีของฝรั่งเนาะจ้ะ เราก็จะใส่ฟักทองนะคะ ฟักทองเราก็แช่แข็งนะคะ อยู่เมืองนอกก็ส่วนมากจะ อ่า ถนอมอาหารเนาะค่ะ เราก็ใส่ลงไปเนาะ เนี่ยค่ะ พอจะใส่ลงไปก็หน้าตาก็เป็นตากินคักจ้ะ เห็ดก็เห็ดรวมค่ะ แล้วก็เราก็ใส่ผักต่างๆลงไปนะคะ มันก็เข้ากันดีดีเนาะค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดเนาะจ้ะเนาะ เราก็จะใส่เนี่ยค่ะ ผักอีติ้ว ผักติ้วฝรั่งเนาะค่ะ ที่เราไปเก็บมาเนาะจ้ะเนาะ เราก็ใส่ลงไปเนาะค่ะ ผักติ้วนะคะ มันจะเพิ่มความเปรี้ยวนิดหน่อยเนาะค่ะ ใส่มากเปรี้ยวมาก ใส่น้อยเปรี้ยวน้อยเนาะค่ะเนาะ เราก็ใส่ตามที่เราต้องการเนาะค่ะ นี่ค่ะ ขั้นตอนนี้สุดท้ายเลยจ้ะ จบบริบูรณ์นะคะ เราก็เติมแมงลักที่เราเก็บมาหอมๆจ้ะ ใส่ลงไปพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ ปิดไฟพร้อมเสิร์ฟค่ะ นัวๆหอมๆจ้ะ โอ้ย เข้ากันแซ่บหลายพี่น้องเอ๋ย รสชาติสุดยอดมากค่ะ คิดฮอดบ้านเราเด้เนาะจ้ะ นะคะ โชว์ผลแล้วมีการโชว์พี่น้องเด้อค่ะ น้ำลายยั่วๆนำกันเด้อจ้ะ มาค่ะ มากินข้าวนำกันจ้าพี่น้องจ้า แซ่บๆนำกันค่ะ